คุณกำลังฟัง DPU Podcast คุณกำลังฟัง DPU Podcast ตอนไทยเท่ด้วย DNA เด็กยุคใหม่ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในปัจจุบันกระแสของเด็กยุคใหม่กำลังมาแรงมากๆ และก็ทราบว่าทางมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเอง ก็มีแผนในการที่จะพัฒนาเด็กๆกลุ่มนี้ ด้วยแนวทางที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ วันนี้เราอยู่กับดร.พัฒนันท์เพชรเชิดชู รองอธิการบดีสายงานวิชาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเบน
ครับผมขออนุญาตเรียกอาจารย์เพชรนะครับ
ค่ะ ได้เลย
ครับ ผมอยากเปิดประเด็นด้วยตรงนี้ครับว่ามุมมองในฐานะของคุณครูที่มีต่อเด็กรุ่นใหม่เป็นอย่างไรบ้างครับ
จริงๆ แล้วเด็กแต่ละยุคสมัยเนี่ยก็จะมีการปรับตัวเปลี่ยนแปลงไปเนาะตามเทคโนโลยีที่เข้ามามีผล หรือตามเครื่องไม้เครื่องมือนะคะที่เข้ามามีผลต่อสังคมหรือวัฒนธรรมหรือเศรษฐกิจในยุคนั้น ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเด็กเนี่ยโตขึ้นมาพร้อมกับเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่คิดไวทำไวนะคะเพราะว่ามีหลายปัจจัยที่เขาทำให้เขาเป็นแบบนั้น เพราะว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปไวมากๆ แล้วเขาเนี่ยมีสังคมที่กว้างขวางเขาคบเพื่อนได้จากทั่วโลกทั้งที่ไม่ได้เจอพบปะหน้ากันเลยนะคะจาก social network platform ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Line เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าโลกเปลี่ยนแปลงไปเพราะวัฒนธรรมในการดำรงชีวิตในการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของเด็กก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นทำให้เด็กยุคนี้มีลักษณะที่ว่าอยากทำอะไรได้ผลสำเร็จไวๆใจร้อนนะไม่อยากทำอะไรที่รอเวลาไม่เหมือนเด็กยุคก่อนนะทำอะไรอยากจะแบบรอเวลาเรารอได้รอจะอะไรนะรอกว่า พืชผลจะสุกอะไรเงี้ยเรารอได้หลายปีแต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยถ้าทำแล้วเนี่ยต้องเห็นผลเร็วถ้าไม่เห็นผลเนี่ยเขาก็จะลดละเลิกคือ ทิ้งเลยแล้วก็จะไปทำอย่างอื่นเลยนี่คือลักษณะของเด็กรุ่นนี้ ซึ่งเด็กรุ่นนี้ถือว่าก็มีข้อดีนะข้อดีคือว่าเขาเนี่ยความที่เขาทันต่อข้อมูลเนี่ยเขาหาข้อมูลได้ไวเขารับข้อมูลได้ไวเพราะฉะนั้นเขาจะเรียนรู้ได้เร็วมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจเขาเราหาวิธีในการที่จะสร้างทักษะอะไรบางอย่างให้เขาเพื่อให้เขาอยู่รอดได้ในอนาคตเนี่ยเด็กรุ่นนี้จะเก่งมาก
ซึ่งทักษะที่เปลี่ยนไปเนี่ยถ้ามองให้ดีก็มีทั้งมีประโยชน์ด้วยใช่ไหมครับดังนั้นแล้วก็คือทราบว่าทางธุรกิจบัณฑิตเองก็มีการที่จะสร้าง
ค่ะ
Future Skill ให้กับเด็กๆกลุ่มนี้ด้วย
ค่ะในเวลาที่เราพูดถึง future skill เนี่ยเราก็คือเรามองถึงทักษะแห่งอนาคต ทักษะที่จะทำให้เด็กเหล่านี้สามารถจะดึงสิ่งที่โดดเด่นในตัวเขาออกมาใช้งานได้มากที่สุด แล้วทำให้เขาอยู่รอดได้ในอนาคต ที่เขาเนี่ยจะเป็นงานเขาสามารถทำงานที่หุ่นยนต์นะแทนที่เขาไม่ได้ เพราะปัจจุบันเนี่ยจะมีคนพูดถึงตลอดเวลาว่าในหลายอาชีพต่อไปหุ่นยนต์จะแทนที่ คบมนุษย์แล้ว เพราะฉะนั้นเด็กที่จบออกไปเขาสามารถจะต้องมีชีวิตอยู่ได้ในสังคมนั้นได้ หมายความว่าเขาจะต้องดึงทักษะในตัวเขาออกมา เป็นทักษะที่เขาจะพัฒนาแล้วเขาเก่งกว่าหุ่นยนต์ เช่น 1 ทักษะในการวิเคราะห์แก้ไขปัญหา และหาเหตุผลแยกแยะปัญหา ซึ่งมนุษย์เนี่ยมีสัญชาตญาณตรงนี้ ซึ่งเก่งกว่าหุ่นยนต์เยอะ เพราะหุ่นยนต์เนี่ยจะถูกโปรแกรมไว้ว่าจะต้องทำ1 2 3 4 ถึงแม้ว่าหุ่นยนต์จะโปรแกรมให้ฉลาดแค่ไหนก็ตาม ภายในระยะเวลา 10-20 ปีนี้ยากมากเลยที่จะเห็นหุ่นยนต์เนี่ยเก่งได้เท่ากับมนุษย์ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถฝึกเด็กเนี่ยให้สามารถดึงทักษะดึงความสัญชาตญาณในการแก้ไขปัญหา เฉพาะหน้าที่เป็นของมนุษย์ที่เป็นจุดเด่นของมนุษย์ออกมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้นักศึกษาเนี่ยหรือเด็กเนี่ยสามารถที่จะเอาชนะหุ่นยนต์ได้ สามารถจะทำงานที่หุ่นยนต์แทนที่เราไม่ได้ ซึ่งทักษะเหล่านี้มันก็จะมาพร้อมกับทักษะในเรื่องความชาญฉลาดทางด้านดิจิทัล หมายความว่าอะไร หมายความว่าเด็กเนี่ยจะต้องสามารถรู้ว่าเวลาหาข้อมูลจะต้องไปหาจากแหล่งไหนใช้เครื่องมืออะไร และข้อมูลที่ได้มานั้นเป็นข้อมูลน่าเชื่อถือไหม ต้องมีการประเมินข้อมูล ต้องมีการแยกแยะและดึงข้อมูลขึ้นมาใช้เป็นประโยชน์อย่างชาญฉลาด อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าต้องรู้เท่าทันทางด้าน เขาเรียกว่า security นะคะ personal security ก็คือว่าดูความปลอดภัยทางข้อมูลส่วนบุคคล เพราะปัจจุบันเนี่ยความที่ดิจิทัลแพลตฟอร์มขึ้นมาเยอะ เพราะฉะนั้นข้อมูลส่วนบุคคลบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องรู้ว่า เอ๊ะถ้าไปช่องทางนี้เราต้องระวังเรื่องอะไร นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้อาจจะมีเรื่อง social bully อะไรเนี้ยเขาก็ต้องระวังเขาก็ต้องสามารถ handle กับปัญหาเหล่านั้นได้ เขาจะทำยังไงให้เขาเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ ไม่ใช่ว่าทำตัวให้เหมือนกับว่าซวนเซไปถ้าเกิดเจอการบูลลี่เหล่านั้นนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือทักษะในการเลือกใช้เทคโนโลยี เพราะเทคโนโลยีเนี่ยในสมัยก่อนนะยุคหินเนี่ย tool ที่เขาใช้ก็คือใช้ค้อนถูกไหมในการทำอาหารเลี้ยงชีพ แล้ว tool ที่เขาใช้คือหรือเครื่องมือที่เขาใช้มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามยุคสมัย แต่ปัจจุบัน tool ที่ดีที่สุดก็คือเทคโนโลยีนี่เอง เพราะฉะนั้นเขาต้องรู้จักหยิบและเลือกใช้เทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์กับเขา ที่เป็นประโยชน์กับงานของเขา อย่างเช่นพูดถึงว่า AI หรือ Big Data เขาต้องรู้ว่า AI หรือ Big Data เนี่ยจะช่วยให้งานของเขาง่ายขึ้นได้ยังไง ช่วยให้งานของเขาเร็วขึ้นได้ยังไง อันนี้แหละเป็นสิ่งที่เป็น skill ที่เป็น future skill นะคะที่เด็กยุคนี้จะต้องฝึกแล้วก็จะต้องรู้ให้ได้มากที่สุดนะเพื่อที่จะหยิบเลือกใช้ได้ ซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ เราก็จะเป็นทักษะหนึ่งนะที่มหาวิทยาลัยเนี่ยพยายามปลูกฝังให้เด็กที่เข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยนะคะได้สร้าง skill เหล่านี้เป็นเซตของ skill เซตของ skill สำหรับอนาคตที่เรารวมเรียกว่า DPU DNA
ครับก็จาก Future Skill นะครับที่ทางอาจารย์ได้เล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ได้นำมาสู่ของการสร้าง Core Skill หรือว่า DPU DNA อยากให้อาจารย์ได้ขยายความถึง DPU DNA ครับว่ามีอะไรบ้างครับ
จริงๆ DPU DNA ถ้าคำว่า DNA เนี่ยก็เหมือนกับเป็นยีนอย่างหนึ่งเนาะที่อยู่ในตัวของเราที่ทำให้เราไม่เหมือนกับคนอื่น ซึ่งลักษณะ DPU DNA เนี่ยคือเป็น DNA ที่ฝังอยู่ในนักศึกษาที่จบจาก DPU ทุกคน จะเป็น DNA ที่ทำให้เรามี character บางอย่างไม่เหมือน คนอื่น แม้ว่าเราจะจบต่างหลักสูตรกันจากมหาวิทยาลัย แต่ถ้าเขาเจอเราแล้วเขาจะบอกได้เลยว่า เด็กคนนี้จบจาก DPU เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราพยายามที่จะสร้าง skill สำหรับอนาคต หรือ future skill set ให้กับเขา skill สำหรับอนาคตเนี่ยเราแบ่งเป็น 6 อย่าง skill แรกเนี่ยเราพูดถึง creativity คือความคิดสร้างสรรค์ ที่ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันจะต้องมาพร้อมกับ skill อย่างอื่นด้วย ก็คือ problem solving หมายความว่าอะไร problem solving คือการแก้ไขปัญหา การคิดวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหานักศึกษาสามารถวิเคราะห์แก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ การวิเคราะห์หรือแก้ไขปัญหาเนี่ยต้องทำในลักษณะว่าเชิงสร้างสรรค์เป็น positive thinking นะคะอันนี้ที่ นักศึกษาของเราเนี่ยต้องเรียนรู้ ทักษะอื่นที่สำคัญก็คือทักษะในการทำงานเป็นทีม ในอนาคตเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นตั้งแต่อดีตมาแล้วนะว่าเราอยากปลูกฝังให้มนุษย์เนี่ยทำงานร่วมกัน ลองสังเกตสิอะไรก็ตามถ้าเราคิดคนเดียวนะเราจะคิดได้แค่มุมมองของเรา เพราะว่าเราก็จะมีมุมมองเท่านั้น แต่ถ้าเราสมมุติได้คุยกับเพื่อนสัก 4-5 คน เราจะรู้สึกเลยว่าไอเดียของเพื่อนจาก 4-5 คนเนี่ยที่มาแชร์ร่วมกันเนี่ยมันสามารถสร้างไอเดียใหม่ๆที่เป็นประโยชน์ได้ แต่ประเด็นก็คือว่าในการที่มาทำงานร่วมกันบางครั้งอาจจะมีข้อขัดแย้งนิดนึงเราก็ต้องฝึกว่าเอ๊ะถ้ามีข้อขัดแย้งถ้าเราเป็นผู้นำเราจะแก้ไขปัญหายังไง ถ้าเราพูดตามเราจะตามแบบไหนที่จะไม่ถูกผู้นำชักจูงไปในทางที่ไม่ถูกไม่ควร พวกนี้เป็นสิ่งที่นักศึกษาต้องเรียนรู้นะ เพราะว่าเวลาจบออกไปสังเกตเลยว่าเราจะต้องทำงานข้ามแผนก ส่วนใหญ่จะมีปัญหาในการทำงานข้ามฝ่ายข้ามแผนกเสมอ เพราะว่าอะไรแต่ละแผนกหรือแต่ละฝ่ายเขาจะมีลักษณะต่างกัน อย่างสมมติการตลาดกับบัญชีบางทีอาจจะตีกันซะด้วยซ้ำในองค์กร เพราะว่าคิดต่างกันไง มุมมองมีความต่างกัน เพราะฉะนั้นเราต้อง ให้นักศึกษาเนี่ยสามารถทำงานร่วมกันข้ามหลักสูตรเพื่อศึกษาลักษณะของนักศึกษาในแต่ละหลักสูตรซึ่งไม่เหมือนกันนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือการสื่อสาร การสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญนะ การสื่อสารเนี่ยเป็นอาวุธอันนึงของมนุษย์เลยนะ มนุษย์ถ้าสื่อสารดีบางครั้งเรื่องที่ยากๆจะเป็นเรื่องที่ง่ายได้ แต่รู้จักวิธีการสื่อสาร ในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีวิชาที่สอนในเรื่องการสื่อสารเลยเช่น ถ้าเราจะตำหนิคนเราอาจจะต้องพูดชมเขาก่อน ในการพูดชมนั้นเราอาจจะต้องเริ่มก่อนว่าสิ่งที่เขาคิดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่เรายอมรับ แต่เราอยากจะให้ปรับเล็กน้อยในบางส่วน ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยรู้สึกว่าเขาคล้อยตามและพร้อมที่จะทำตามเรา แต่ถ้าเกิดเราไม่มีทักษะไม่มีจิตวิทยาในการสื่อสาร เราอาจจะตำหนิเขาไปเลยว่าสิ่งนี้ไม่ดี ซึ่งเขาก็จะต่อต้านเรานะตอนที่เขาได้ฟังเราเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้การทำงานมีปัญหา อีกทักษะหนึ่งคือทักษะในการใช้เทคโนโลยี ทักษะในการใช้เทคโนโลยีเนี่ยก็อาจารย์ก็พูดไปถึงตั้งแต่แรกแล้วเนอะว่าเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยสามารถ ใช้ชีวิตได้ในอนาคต เพราะว่าอะไรเทคโนโลยีตอนนี้มีเทคโนโลยีหลายอย่างมากที่เข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตของเรา อย่าง Facebook เนี่ยใครจะรู้ว่าเทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ใต้ Facebook เทคโนโลยีหนึ่งคือเรื่อง Big Data ในการวิเคราะห์พฤติกรรมของเรา สังเกตไหมเวลาใช้ Facebook เนี่ยทำไมสิ่งที่เราชอบเนี่ยจะต้อง ขึ้นมาให้เราเห็นอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเขาวิเคราะห์พฤติกรรมของเราว่าเราชอบเรื่องนี้ สมมุติชอบเรื่อง อาหารการกินก็จะเป็นเรื่องอาหารการกินในประเภทนั้นน่ะขึ้นมาให้เราดูตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเข้าใจเทคโนโลยีและเข้าใจแล้วต้องรู้จักเลือกใช้ว่าเราจะใช้เทคโนโลยีไหนมาพัฒนางานของเราให้ดีขึ้นให้เร็วขึ้นให้ง่ายขึ้น ให้สะดวกขึ้นและให้สร้างคุณค่ามากขึ้น ในภาษาธุรกิจเขาเรียกว่าสร้าง productivity นะคะผลิตภาพ เทคโนโลยีสุดท้ายที่เป็นเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดในยุคนี้คือเทคโนโลยีด้านการทักษะการคิดแบบผู้ประกอบการที่ทักษะการคิดแบบผู้ประกอบการเนี่ยนักศึกษาบางคนหรือเด็กบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเราไม่อยากทำธุรกิจหรอกมาสร้างทักษะเป็นผู้ประกอบการให้กับเราทำไม อันนี้มหาวิทยาลัยไม่ได้สร้างให้เป็นผู้ประกอบการ ไม่ใช่ว่านักศึกษาจบไปแล้วต้องบังคับให้ทุกคนเป็นผู้ประกอบการ แต่เรากำลังสร้างการคิดแบบผู้ประกอบการ การคิดแบบผู้ประกอบการเนี่ยผู้ประกอบการจะคิดวิเคราะห์ปัญหาอย่างรอบด้าน และพยายามที่จะหา solution หรือหาทางเลือกในการที่จะแก้ไขปัญหานั้น แต่ในทักษะความเป็นผู้ประกอบการเนี่ยเราจะฝัง ความเชี่ยวชาญหรือความรู้ทางด้านการเงินแบบง่ายๆ การตลาดแบบง่ายๆ การทำธุรกิจแบบง่ายๆ เผื่อไว้ว่าสำหรับอนาคต หากใครเนี่ยต้องการที่จะทำอาชีพเสริม เขาก็สามารถมีความรู้ที่จะไปทำอาชีพเสริม ที่เป็นธุรกิจย่อยๆของตัวเอง และจะพัฒนาเป็นธุรกิจที่ยิ่งใหญ่โตได้ในอนาคต เพราะว่าปัจจุบันจะเห็นได้ว่ามีเด็กหลายคนเลย ซึ่งเป็น CEO ตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะ ไม่จำเป็นต้องว่า 50-60 ถึงเป็น CEO นะ เดี๋ยวนี้20-30 ก็ขึ้นเป็น CEO ได้แล้ว ขอให้มีความกล้าเนาะ มีความกล้าแล้วก็ มีทักษะในการทำธุรกิจในการสร้างธุรกิจ อันนี้ก็เป็นทักษะที่สำคัญนะคะสำหรับโลกยุคปัจจุบัน เพราะปัจจุบันเนี่ยในปัจจุบันและในอนาคตเนี่ยเราจะเห็นว่าบริษัทเนี่ยเขาอาจจะ เลิกจ้างพนักงานในบางอาชีพที่มี skill แบบเก่าๆในบางอย่างนะคะเพราะฉะนั้นหมายความว่าต่อไปเราอาจจะมีอาชีพเสริม หรือบางทีเนี่ยฝรั่งเขาเรียกว่าอาชีพเสริมในยุค Gig Economy Gig Economy หมายความว่าเราอาจจะมีงานประจำที่นึงแต่อาจจะมีงานพิเศษที่ทำในเรื่องที่เราชอบที่เราเชี่ยวชาญเป็นอาชีพเสริมเหมือนกับว่าเราสร้างแหล่งรายได้หลายๆทางซึ่งอันนี้ก็เป็นทักษะหนึ่งนะที่หุ่นยนต์แทนเราไม่ได้นะมนุษย์เนี่ยสามารถมี multi skill multi skill คือมี skill ที่หลากหลายแต่หุ่นยนต์เนี่ยจะถูกโปรแกรมไว้ให้มี skill เดียว นะคะก็จะทำงานที่เชี่ยวชาญอย่างเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่มหาวิทยาลัยเนี่ยปลูกฝังให้กับนักศึกษาทุกคนในทุกหลักสูตรให้มี6 skill นี้นะคะที่เราเรียกว่า DPU DNA ค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับว่าทักษะต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะช่วยให้นักศึกษาของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเองประสบความสำเร็จในอนาคตได้อย่างแน่นอนนะครับแล้วในสิ่งที่เราจะทำได้เพื่อผลักดันเด็กรุ่นใหม่ในฐานะของความเป็นครูครับอาจารย์
ถ้าพูดถึงความเป็นครูนะจะบอกว่าครูสมัยนี้ยากกว่าเป็นครูสมัยก่อนเยอะนะ
<laughs> ครับ
เพราะว่าในครูคือจริงๆเมื่อก่อนน่ะสอนเราก็จะว่าเป็นครูเลคเชอร์อยู่หน้าห้องถูกไหมคือครูจะมีการพัฒนามาเรื่อยๆจากเดิมก็ใช้อะไรนะใช้ชอล์ก
ครับ
เริ่มจากกระดานชนวนก่อนใช้ชอล์กแล้วก็มีใช้ไวท์บอร์ดนะต่อมีก็ใช้สไลด์อะไรนะแผ่นใสที่เขาเรียกปิ้งแผ่นใสอ่ะแล้วก็มาต่อที่ PowerPoint ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยครูก็จะเป็นลักษณะเลคเชอร์อยู่หน้าชั้นเรียนเนอะแล้วนักศึกษาก็จดไปเรื่อยๆ แต่ปัจจุบันเขาบอกครูเนี่ยต้องเปลี่ยน เพื่ออะไรครูต้องมีมุมมองใหม่ครูต้องเป็นผู้สร้างทักษะอนาคตให้กับลูกศิษย์ ครูจะเป็นผู้สร้างทักษะในอนาคตให้กับลูกศิษย์ได้ครูจะต้องเป็นมีบทบาทใหม่ที่เรียกว่าโค้ช หรือฟานี่มาจาก facilitator เหมือนกับว่าเป็นผู้ชี้ทางเป็นผู้ชี้นำ ถ้าสมัยก่อนที่ครูเป็น lecturer เนี่ยครูจะบอกเนื้อหา1 2 3 4ว่ายังไงทฤษฎีว่ายังไงเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นโค้ชหรือเป็น facilitator เนี่ยครูจะสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ให้นักศึกษาได้คิดสร้างกิจกรรมเพื่อให้นักศึกษาได้มีการพัฒนาทักษะในการคิดสร้างบรรยากาศในการเรียนรู้ซึ่งหลายครั้งเนี่ยกิจกรรมการเรียนรู้เนี่ยสามารถสร้าง skill ให้กับนักศึกษาอย่างที่นักศึกษาจำเป็นต้องใช้ได้อย่าง six skill หรือ6 skill ที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้เป็น skill ที่ต้องสร้างขึ้นจากกิจกรรมการเรียนรู้ทั้งสิ้นไม่ได้สร้างขึ้นจากการที่เลคเชอร์อย่างเดียวเพราะว่าอะไรเพราะว่า ในการที่ครูสร้างบรรยากาศการเรียนรู้เนี่ยมันจะมีทฤษฎีหนึ่งเขาบอกเลยว่า เด็กหรือนักศึกษาเนี่ยจะมีการพัฒนาในส่วนของการคิดพัฒนาในส่วนสมองเนี่ยจะต้องเกิดจากการเรียนรู้ในสภาพแวดล้อมที่มีการเคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นครูต้องจัดกิจกรรมเพื่อให้เด็กเนี่ยสามารถ มีการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ สามารถสร้างจินตนาการและเอาจินตนาการนั้นแหละไปต่อยอดเพื่อสร้างนวัตกรรมได้ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญของครู ซึ่งครูเนี่ยจะต้องมีความอดทน นะจะต้องมีความอดทนและสามารถมีความเก่งในการจัดการแก้ไขปัญหาในชั้นเรียนได้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะเขาบอกว่าถ้าครูมีการสอนโดยใช้กิจกรรมการเรียนรู้แล้วเนี่ยนักศึกษาจะเรียนรู้ได้มากกว่า 70% ของสิ่งที่ครูให้ แต่ถ้าเป็นเลคเชอร์แบบเดิมนักศึกษาจะได้เรียนรู้ได้แค่ 10%เท่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ในฐานะครูนะคะเราก็จะต้องมีการที่ฝึกฝนนะคะมีการพัฒนาทักษะต่างๆของครูเองเหมือนกันนะคะเพื่อให้สามารถเป็นโค้ชหรือเป็น facilitator ได้ แต่อยากจะขอฝากไว้นิดนึงว่าเขาบอกว่าครูสมัยนี้จะต้องเป็นยังไงบ้าง อาจารย์อยากจะบอกสมัยนี้ครูต้องเท่ เท่เพราะอะไร เพราะว่า DNA ของเด็กยุคใหม่อ่ะมันแรงมากๆเนาะถ้าครูไม่เท่เนี่ยอาจจะ build DNA ของเด็กยุคใหม่ไปได้
ครับก็เมื่อสักครู่นี้นะครับก็พอทราบเลยนะครับว่าครูนั้นค่อนข้างที่จะมีบทบาทสำคัญในการที่จะ ผลักดันนักศึกษาให้ประสบความสำเร็จนะครับดังนั้นอยากให้อาจารย์แนะนำดีกว่าครับว่าการที่เราจะเป็นครูให้เท่เมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์บอกเนี่ยควรเป็นอย่างไรบ้างครับ
คือขยายคำจากคำว่าเท่นะก่อนหน้านี้เนี่ยหมายความว่าครูเนี่ยจะเป็นคือจะไม่ใช่เป็นผู้สอนแบบเดิมอีกแล้วอ่ะครูจะเป็นต้องเป็นคนสร้างอ่ะสร้างทักษะแห่งอนาคต ในการสร้างทักษะแห่งอนาคตเนี่ยไม่ง่ายนะ ถ้าจะพูดง่ายๆคือครูเป็นนักผู้ออกแบบอนาคตให้นักศึกษา การที่เป็นผู้ออกแบบในอนาคตให้นักศึกษาเนี่ยหมายความว่าครูต้องมองอนาคตให้ออกก่อน ว่านักศึกษาที่จบไปแล้วนักศึกษาสมมติอาชีพเนี้ยเขาจะต้องรู้อะไรบ้าง เขาจะต้องมีทักษะและมีความรู้ยังไงบ้าง จากนั้นครูจะต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือเพื่อให้เด็กเนี่ยให้สามารถเรียนรู้ได้ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีคำฮอตฮิตเนอะเรียนออนไลน์ ทีนี้ครูต้องสามารถรู้ได้ว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยการเรียนแบบออนไลน์จะสร้างทักษะอะไรให้กับนักศึกษาได้ ถ้าเรียนแบบออฟไลน์จะสร้างทักษะแบบไหน เพราะฉะนั้นจะมีแนวคิดว่าเราอาจจะต้องมีการผสมผสานระหว่างออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อสร้างทักษะที่จำเป็นที่เราต้องการสร้างให้กับนักศึกษาทั้งหมด เพราะฉะนั้นหมายความว่าครูจะต้องเอื้อให้เกิดการเรียนรู้ anywhere anytime คือเรียนรู้ที่ไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นครูต้องเรียนรู้ในการใช้ tools ต่างๆ เช่นตอนนี้เรื่องโควิดกำลังมาแรงเนอะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเอ๊ะจะมีการสอนโดยใช้ Zoom ครูก็ต้องรู้ว่า Zoom คืออะไร Zoom จะเอาไว้ใช้สอนแบบไหนได้ Zoom เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราสอนแบบไลฟ์สดได้ เมื่อไลฟ์สดแล้ว Zoom เนี่ยสามารถทำให้เราสามารถระหว่างไลฟ์สดเนี่ยเราก็สามารถที่จะมีการสนทนากับนักศึกษาได้ด้วย เราก็จะเห็นตัวนักศึกษาผ่านหน้าจอของเรานะคะ ซึ่งเราก็สามารถอัดวิดีโอในช่วงที่เราสอนไลฟ์สดได้ด้วย อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้การเรียนการสอนแบบออนไลน์ดูไม่จืดนะ ถ้าไม่งั้นมันจะดูจืดมากเลย ถ้านักศึกษานั่งดูแต่คลิปอย่างเดียวนะ ดูคลิปที่ครูสอน
ครับ
เพราะฉะนั้นครูอาจจะเพิ่มเติมโดยการ 1 มีการไลฟ์สด 2 มีการส่งคลิปที่ครูอัดเนี่ยไปให้เด็กดูล่วงหน้า จากนั้นครูก็อาจจะต้องสร้าง discussion board ขึ้นมา เพื่อให้เด็กเนี่ยเข้ามาแชร์ความคิดเห็นซึ่งกันและกัน เด็กจะได้รู้ว่าเพื่อนคิดยังไง เพื่อนคนนี้คิดยังไง แล้วฉันคิดยังไงนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยครูเนี่ยอาจจะต้องใช้ tools อย่างอื่นนะคะในการที่ว่าอาจจะครูสามารถอัดวิดีโอได้เอง หรือการจัดการสอบบางคนบางท่านตอนนี้มีการจัดการสอบผ่านซูมนะ ให้ทุกคน connect นะผ่านซูมเพราะฉะนั้นอาจารย์จะเห็นนักศึกษาทุกคนผ่านหน้าจอหมดเลย แต่ข้อสอบจะต้องเป็นข้อสอบแนวใหม่ที่เรียกว่าเป็นข้อสอบ take home exam หรือ open book exam ครูก็จะต้องสามารถออกข้อสอบที่จะวัดได้ว่านักศึกษาแต่ละคนเนี่ยถ้าเราปล่อยให้เขาทำอยู่ที่บ้านเนี่ยมันจะต้องเป็นข้อสอบที่เขาลอกกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อสอบมันจะต้องเป็นลักษณะ scenario based นะ มันไม่มีข้อสอบ scenario based เหมือนกับว่าเป็นสถานการณ์สมมุติที่ไม่มีคำตอบตายตัว เด็กจะต้องหาข้อมูลเยอะแยะมากมายจากหลายแหล่งข้อมูล เพื่อมาตอบคำถามข้อนั้นของครู เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ท้าทายสำหรับครูมากในการออกข้อสอบเหล่านี้ เพราะครูจะให้นักศึกษาเนี่ยสามารถหาเอกสารหาอะไรก็ได้ในโลกอินเทอร์เน็ต ในการที่จะมาตอบคำถามข้อนั้นนะคะ ซึ่งในการสอบนี่แบบเดิมเนี่ยมันเอาไปแล้วที่ว่าสอบ 3 ชั่วโมงนักศึกษาเป็น closed book exam นะทุกคนต้องจำเข้ามาสอบ เพราะฉะนั้นตอนนี้นักศึกษาอาจจะครูอาจจะเปิดโอกาสให้นักศึกษาเนี่ยสามารถไปหาข้อมูลอะไรก็ได้เพื่อตอบคำถามข้อนี้ให้ได้ เพราะในชีวิตจริงแล้วอ่ะนักศึกษาก็ไม่ได้ปิดสมุดทำงานนะ นักศึกษาก็ต้องมีความเชี่ยวชาญในการออกไปหาข้อมูล และสามารถวิเคราะห์แหล่งข้อมูลได้ว่าแหล่งข้อมูลไหนน่าเชื่อถือแหล่งข้อมูลไหนไม่น่าเชื่อถือ แล้วจะอ้างอิงแหล่งข้อมูลไหน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ดังนั้นแล้วนะครับก็นอกจากคุณครูแล้วก็ยังเชื่อว่ายังมีบุคคล อีกหลายกลุ่มที่จะมีส่วนช่วยในการที่จะผลักดันให้นักศึกษานั้นประสบความสำเร็จในอนาคต สุดท้ายนี่ครับสำคัญเลยครับอยากให้อาจารย์ได้บอกอะไรกับบุคลากรในวงการการศึกษาไทยนะครับ
จริงๆ แล้วในการเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนแบบใหม่โดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยสอนและในการที่ออกแบบทักษะแห่งอนาคตให้กับเด็ก หรือให้กับนักศึกษานั้น คนกลุ่มแรกที่อาจารย์ให้ความสำคัญนะคือผู้ปกครอง ผู้ปกครองต้องเข้าใจนะต้องสนับสนุน เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางครั้งนะเด็กโตมาตอนที่เรียนผ่านชั้นมัธยมมาอาจจะเรียนมาแบบlecture base เป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นในการที่เขามาเรียนแบบใหม่นะคะแบบต้องมีกิจกรรมเยอะๆ ต้องหาความรู้ด้วยตัวเองเนี่ยบางครั้งตอนแรกเด็กอาจจะไม่ชอบ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเหนื่อยกว่าเดิม เพราะแต่เดิมมันนั่งฟังครูสอนสอนเสร็จเด็กก็บอกว่าเดี๋ยวไปท่องหนังสือสอบ แต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้ว การเรียนในห้องก็จะเป็นการเรียนกิจกรรมเนาะการเรียนรู้ด้วยกิจกรรม ใช้กิจกรรมเป็นตัวสร้างทักษะนะคะ แล้วเด็กเนี่ยก็จะต้องไปหาข้อมูลจากหลายแหล่ง ซึ่งบางครั้งเด็กอาจจะรู้สึกว่าโอ้ทำไมเหนื่อยจังเลย แต่อันนี้เป็นการเรียนรู้ในสมัยใหม่นะที่จะต้องสร้างทักษะบางอย่างให้กับเด็ก เพื่อให้เขาอยู่รอดได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยก็จะต้องให้ความร่วมมือด้วยเด็กก็จะต้องเข้าใจนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการสื่อสารนะให้เด็กเนี่ยรู้ว่าเอ๊ะทำไมครูถึงทำแบบนี้ ทำไม แนวการสอนถึงเป็นแบบนี้ทำไมครูถึงตั้งคำถามแบบนี้ทำไมตลอดเวลาในชั้นเรียนจะต้องมีการ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นตลอดเวลาเลยนั่งเฉยๆไม่ได้เหรอนั่งเด็กบางคนอาจจะแบบนั่งเหม่อๆเหมือนเดิมไม่ได้เหรอทำไมจะต้องมีการ active ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการปรับตัวด้วยกันทั้งครูทั้งเด็กแล้วก็ทั้งผู้ปกครองนะคะจะต้องปรับตัวด้วยกันทั้งหมด ท้ายนี้เนี่ยอาจารย์อยากจะฝากนักศึกษาหรือเด็กทุกคนนะคะ ว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยความรู้เราหาได้จากมากมายนะในแหล่งออนไลน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้มันจะมีการพัฒนาไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่ความรู้ถ้าเราต้องการความรู้ที่เป็นความรู้ขั้น advanced นะคะขั้นสูงเนี่ยแล้วต้องการความรู้ที่มีการพัฒนาไปเรื่อยๆทักษะทางภาษาก็สำคัญนะเพราะความรู้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษ นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒนาทักษะในการอ่านและเข้าใจภาษาอังกฤษด้วย เพราะฉะนั้นเราจะทำให้เราได้พัฒนาความรู้ได้ตลอดเวลาความรู้มันจะไม่มีที่สิ้นสุดนะอยากให้ทุกคนเนี่ยศึกษาหาความรู้ไปเรื่อยๆ การที่เรียนจบในห้องเรียนหรือการที่เราเรียนจบปริญญาไม่ได้หมายความว่าเราจะสิ้นสุดในการหาความรู้ อย่างของอาจารย์ปัจจุบันนี้ยังต้องศึกษาหาความรู้ทุกวันเลย เพราะความรู้อะทุกวันจะมีสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยรู้ ซึ่งอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันสร้างประโยชน์ให้กับวงการการศึกษามากนะเพราะว่าอะไร เพราะว่าสามารถที่จะสื่อสารความรู้ทั่วโลกเนี่ยให้เราภายในการที่เราคลิกแป๊บเดียวเอง แต่สิ่งสำคัญสำหรับ เราก็คือต้องรู้จักวิธีการหาข้อมูล อันนี้สำคัญมาก เราจะทำยังไงให้เราสามารถหาข้อมูลที่เราต้องการได้นะคะ แล้วเราจะทำยังไงว่าเมื่อเราได้ข้อมูลแล้วเราสามารถที่จะประเมินได้ว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลถูกต้องหรือข้อมูลที่ไม่ถูกต้องไม่ควรเอามาอ้างอิง อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ เพราะนั้นอยากจะฝากเด็กๆนะคะและนักศึกษาทุกคนด้วยว่าอยากให้ทุกคนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง หรือเราที่เรียกว่า lifelong learning นะการเรียนรู้จะต้องเรียนรู้ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด เพราะความรู้จะมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
ครับและสำหรับ EP นี้นะครับเชื่อว่าทุกท่านจะได้มองเห็นแล้วว่ายุคสมัยที่เปลี่ยนไปการศึกษาต้องเปลี่ยนแปลงนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เพชรดร.พัฒนันท์เพชรเชิดชูรองอธิการบดีสายงานวิชาการมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเป็นอย่างสูงครับที่ได้มาร่วมแบ่งปันสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์แก่วงการการศึกษาครับและสำหรับ EP หน้านะครับเราจะพบกับใครมาแบ่งปันเรื่องอะไรโปรดติดตามได้ในตอนต่อไปกับ DPU Podcast ครับ